คันในมือผมนี้นะครับคือ Bear Arena 34 เป็นคันรุ่นท็อปจาก Bear Archery ที่เป็นบริษัทเก่าแก่บริษัทหนึ่ง ของวงการธนูนะครับ คัน compound Bear Arena เนี่ย เป็นคันที่ออกแบบมาให้สำหรับใช้งาน Hunting ในอเมริกา แล้วก็ยิง 3D นะครับเป็นหลัก อย่างคัน 34 นิ้วเนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับการยิง 3D หรือแม้กระทั่งยิงเป้า Target นะครับ จุดเด่นของคันนี้นะครับก็คือว่าเป็นคันที่ดึงได้ค่อนข้าง smooth นะครับด้วยรอกที่เป็นรอก hybrid cam สามารถจะปรับ ระยะดึงได้ตั้งแต่ 26.5 ถึง 31 นิ้ว ทำให้ใครก็ยิงได้นะครับคนที่มี draw length ในช่วงนี้เนี่ยสามารถจะปรับคันให้เข้ากับตัวเองแล้วก็ยิงได้ง่าย อยากจะ ส่งต่อคันนี้ให้เพื่อนพี่น้องจะขายต่อก็ทำได้ง่ายไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรแค่ปรับหมุด หมุน รอกแคมก็สามารถจะปรับระยะดึงได้นะครับ ขณะที่มีการดึงที่ค่อนข้าง smooth Bear Arena 34 ให้ความเร็วถึง 340 ฟุต per second IBO ตามสเปคนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่สูงมากระดับหนึ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูครับว่าเจ้า Arena 34 นี่เป็นยังไง จังหวะดึง smooth มากดึงง่ายนะครับ แล้วก็ จังหวะที่ปล่อยออกไปเนี่ยคันก็นิ่งไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยนะครับ คันความยาว 34 นิ้วเนี่ยให้มุม anchor ของสายที่ไม่แคบจนเกินไปนะครับทำให้ยิงได้สบายๆง่ายๆ ผมว่าเป็นคันที่น่าสนใจมากคันหนึ่งนะครับ Arena 34 นอกจากนี้ Bear ยังทำ Arena 30 ออกมาด้วย เดี๋ยวเราลองเอาคัน 30 มาลองดูกันครับ ก็จะรู้สึกได้ครับว่าคัน30 นิ้วเนี่ย Arena 30 เนี่ย จะดึงหนักกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวคันก็จะ มีน้ำหนักเบากว่านะครับ การดึงก็ยังค่อนข้าง smooth อยู่นะครับ อาจจะหนักกว่า Arena 34 สักนิดนึง แต่ได้ความกระทัดรัด ของคันนะครับ 30.5 นิ้ว Axle to Axle เนี่ยสั้นมากนะครับเหมาะมากเลยสำหรับคันเป็นคัน ที่ต้องการความกระทัดรัดสมบุกสมบันยิงเล่นในป่านะครับ Bear Arena 30 และ 34 นะครับ ก็เป็นคัน compound รุ่นท็อปจากบริษัท Bear Archery ที่เป็นบริษัทเก่าแก่ที่สุดบริษัทหนึ่งของวงการธนู แล้วก็เป็นชื่อที่เชื่อถือกันนะครับ เจ้า Arena 30 เนี่ยเป็นคันที่กระทัดรัดมากนะครับ Axle to Axle 30.5 นิ้วนะครับทำให้เป็นคันที่มีความกระทัดรัด ให้ความเร็วสูง 345 ฟุต per second IBO นะครับ ส่วน 34 นะครับ Arena 34 ผมว่าเป็นคันที่ลงตัวมากสำหรับคนที่ต้องการยิงหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยิงเป้า ยิง 3D หรือเป็นคันที่คล่องตัวสำหรับการเข้าป่าต่างๆ
คัน34นี่ยิงดีมากเลย
จุดที่เด่นมากนะครับของ Arena ทั้งสองคันก็คือ มันสามารถจะปรับ draw length ได้ตั้งแต่ 26.5 นะครับ คันนี้ 26.5 ถึง 31 นิ้ว คันนี้ 26 ถึง 30.5 นิ้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรทำให้ง่ายต่อการที่จะใช้คัน แล้วก็อาจจะส่งต่อให้คนอื่นได้นะครับ หรือว่าเรายิงเองช่วงแรกไม่มั่นใจ draw length เซตไว้ที่ค่าหนึ่งยิงไปรู้สึกว่าสั้นไปยาวไปเราสามารถจะปรับได้ง่าย ๆ การดึงที่ smooth มากนะครับ ดึงสายรอกค่อนข้าง smooth ดึงง่าย ให้ความเร็วสูง แต่ผมว่าจุดที่เด่นที่สุดจริง ๆ ของ Arena ทั้งสองคันก็คือ ความสวยงามของมันครับ ใครเห็นก็จะต้องสะดุดตาด้วยรูปทรงที่แหวกแนวทันสมัยมากของธนู compound สองคันนี้ บวกกับการทำผิวด้าน สี sand และสี Dark Olive ซึ่งไม่เคยมีในวงการธนูนะครับ เป็นสีเหมือนกับอุปกรณ์ทหารที่เราเคยเห็น สวยมากครับทั้งสองคันต้องลองมาดูด้วยตาคุณเอง แล้วก็ลองยิงดูว่ามันนุ่มนวลแม่นยำขนาดไหน คัน Arena 34 นี่เป็นคันที่ดึงนุ่มแล้วก็ยิงสนุกมากครับ ที่สำคัญมันเป็นคันที่หล่อจริงๆ